สวัสดีครับผม Kanpong Thaweesuk นะครับวันนี้จะมาแนะนำที่ดินนะครับตำบลเขาขลุงนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 114 ไร่กว่าๆด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสวนกล้วยไม้ตรงนี้นะครับที่มีการทำโต๊ะหลังคาซาแลนเรียบร้อยแล้วนะครับที่ มีการปลูกกล้วยไม้อยู่นะครับแล้วก็ด้านทางเข้าเนี่ยมีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับเข้ามาด้านในเนี่ยมีสวนกล้วยไม้นะครับแล้วก็ไปที่ดินนะครับจะเป็น ที่ดินที่ถมแล้วนะครับสามารถที่จะใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับปลายที่ดินมีถนนสาธารณะเป็นถนนดินนะครับแล้วก็เลยถนนดินที่เป็นถนนสาธารณะเนี่ยก็เป็นเขตป่าชุมชนเป็นภูเขานะครับชื่อเขาแจงนะครับขนาดกลางๆนะครับก็ เป็นที่ดินที่มีศักยภาพทำอะไรได้มากมายถนนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นถนนที่เรียบนะครับขับรถได้สบายมากก็เลยถนนไปก็จะเป็นคลองชลประทานนะครับจะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรเลยนะครับทางเข้ามาใน ที่ดินเนี่ยเราจะเห็นว่ามีต้นเรียกว่าต้นอะไรนะ
ฟิโลเดนดรอน
ร่มรื่นนะครับทำไว้เป็นทางเข้านะครับ นะครับใครที่สนใจเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 114 ไร่กว่าๆนะครับขายทั้งหมดเนี่ยรวมกันอยู่ที่ 45 ล้านนะครับแล้วก็ใครจะแบ่งซื้อก็ลองติดต่อมาพูดคุยกันดูได้นะครับหรือใครที่อยากที่จะซื้อทั้งหมดราคา 45 ล้านนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ